สวัสดีครับ AIS PLAY ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก BYDC ไลออน ซิกส์ ลีก 1นะครับ วันนี้เราไปกันที่สิงห์เชียงรายสเตเดียมนะครับจังหวัดเชียงรายติดตามชมการแข่งขันเกมคู่ระหว่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้านพบกับระยอง FC ในส่วนของการบรรยายครับมีคุณธรรมวัฒน์สนานามและผมยุทธชัยจิรขวัญชัยครับ
สวัสดีครับ 2 ทีมที่ก่อนหน้านี้ลงเล่นกันไปทีมละ 6 นัด มีคะแนนห่างกันเพียงแค่แต้มเดียวนะครับ
เอาละครับผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมนะครับทางฝั่งเชียงรายยูไนเต็ดครับ เสื้อสีส้มกับกางเกงสีดำนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมนะครับบุกจากซ้ายไปขวาทางหน้าจอครับ ธนศักดิ์เตะสวนอ้าวโหม่งสกัดไม่ดีครับแม่ลูกนี้เจอตีลังกาโอ้โหแต่ว่าก็รีบไปหน่อยครับจังหวะของคาร์ลอสอิรี
เคลียร์ตรงนี้ไม่ดีเองครับไปโหม่งตั้งให้โอ้แล้ววิชยะเองก็ถอยมาทิ้งประตูอยู่ห่างพอสมควรนะครับ
สเตนิโอเปิดครอสมาลูกนี้เสาไกลเก็บได้ที่เคเว่นซัดเลยโอ้โหยิงสวนใบบอลหลุดเสาครับ
พยายามจะฟ้องเอาเตะมุมว่ามีฉลับนะครับแต่ผู้ตัดสินให้ไปลูกตั้งเตะขึ้นมาบอลเปิดของเซริโอมาไปทางไกลนะครับจับแล้วยัดคืนกลับมาโอ้โห ทางจูเนียร์บาซิต้าเองก็ไม่คิดว่าจะมาแบบนี้ครับไม่ได้เข้าชาร์จ
พยายามจะฟ้องว่าบอลน่าจะไปฉลับทางทักดนัยนะครับ อ้าวแล้วแก
โอ้โห
ผู้ตัดสินไม่เป่าฟาวเพราะแกก็ดูเจตนากระโดดล้มครับแล้วแทงมาตรงนี้อะไรครับเอโนโมโตะชิงกับคาร์ลอสอิรี
ใช่ครับ
เชียงรายเข้ากรอบเขตโทษสวยเลยครับแล้วเปิดมาเสาแรกไปเข้ามือวิชยาครับโอ้โห
อ่านเกมดีมากครับวิชยะนี้ออกมาดักรอไว้เลยครับ
เป็นเสกสรรนะครับตักเข้าไปลูกนี้ดาวได้โบกด้วยโอ้โห จังหวะโถมเข้าไปเล่นของจูเนียร์บาติสต้าครับ
ปล่อยให้บอลไปตกใส่ศีรษะของจูเนียร์บาติสต้าดูครับหยอดมาลูกนี้เนี่ย จูเนียร์บาติสต้า บอลโดนศีรษะแบบไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันนะครับ
ไปเข้าทางดูดูกลับมาอิรี่ครับยังไม่มีธงล้ำหน้าเล่นไปก่อนดึงจังหวะแล้วก็จอดลูกนี้เข้ามือวิชยะครับ
ดูครับบอลของอิลี่ที่ยกมาให้ตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ออกมันตัดนี่อยู่ข้างหลังมีครับ ตักด้านในรออยู่แล้ว
หลองเปิดจ้าวเปาลินี่ยังดักได้บอลที่เฮลิโอ้โห แม่กลายเป็นจังหวะยกเท้าสูงเลยครับ จังหวะสอดเข้ามาของทางซาเดโรจูเนียร์แล้วโดนใบเหลืองไปด้วยครับเฮลิโอบาติสตา
กลายว่าเฮลิโอลูกนี้เล่นยกเท้าสูงโอ้โหแล้วเตะโดนเข้าศีรษะของเซนิโอเต็ม เปิดบ้านแพ้ราชบุรี 0-1
เอาละครับเบิ้ลมาจังหวะนี้เสกสรรได้ซัดลูกนี้ไปเข้าข้างครับ น่าจะเป็นโอกาสที่ดูหวาดเสียวสุดแล้วครับในเกมนี้
มุมมันค่อนข้างแคบครับในตรงนี้ความผิดพลาดของเชียงรายเองด้วยครับแล้วเสกสรรคนเดียวครับผ่าผู้เล่นของเชียงรายมา2คนครับทางธนศักดิ์แล้วก็มาโครินี่ จะเอาเสาแรกแต่ว่า ไม่ตรงกรอบครับบอลไปเข้าข้างประตู
วางข้ามมาถึงด้วยครับโอ้แล้วมงดีนะครับลูกนี้จังหวะมงของพระสุศิวกิจบอลดิสเตนิโอหักเข้ามาเสกสรรได้ซัดโอ้โห
โอ้โห
ยิงลูกนี้นี่ผิดหวังตัวเองเลยครับเสกสรรลาตรี
บอลปิ้นออกไปนู่นเลยครับเริ่มแต่ตรงนี้นะครับ ทางเฮริโอไปเข้าพวดก็เลยทำให้พื้นที่ของเขาอ่ะว่างเลยแล้วเซนิโอหักคืนมาให้เสกสรรโอ้ตัดสินใจยิงในจังหวะแรกเลยนะครับไม่แต่งก่อน บอลมันลอยขึ้นมาพอดีโอ้โหยิงบอลออกจากเท้าปุ๊บรู้เลยครับเสกสรร
สายมาแล้วครับกิติพัฒน์เบิร์นต่อให้เคเว่นครับได้มองเล็งเหลี่ยมแล้วเปิดลูกนี้เอาบอลโอ้โห เสกสรรขึ้นหม่งไม่โดนแล้วบอลไปตกใส่จูเนียร์บาติสต้ายังได้อยู่เคเว่นในเสกสรรหยอดมาลูกนี้ก็โหกโหนเกินไปครับจังหวะของจูเนียร์บาติสต้าเซเนโอกลับมาสหรัฐยิงโอ้โหข้ามคานไปอีกครับสหรัฐเติมเข้ามาในกรอบเขตโทษ
โอ้มาเรื่อยๆเลยครับการลุ้นทำประตูของทางระยองแต่ว่าจังหวะสุดท้ายก็ยังไม่ตรงกรอบอยู่ดีครับ เริ่มตั้งแต่ทีแรกนะครับของเสกสรรแล้วเสกสรรได้เปิดไปนี้ดูจูเนียร์บาติสต้าโอ้โหโขดโมง แล้วสหรัฐชี้นิ้วครับขอบอลแตะบอลตรงนี้โอ้ยิงเหมือนจะบอลมันลอยแล้วก็วางเท้าหลักไม่ค่อยดีด้วยนะครับสหรัฐสนธิสวัสดิ์นะครับรอจังหวะให้มันเข้าที่เข้าทางมากที่สุด
ออตเบิร์นต่อมาสเตนิโอไปแล้วครับสเตนิโอลุยต่อจิ้มให้จูเนียร์บาติสต้าหักคืน
โอ้
แต่ว่าติดบาลินี่ครับ
เสียเพียงแค่ลูกเตะมุมเท่านั้นดูครับ โดนอ้อมหลังมาแล้วดูขาของบาลินี่เนี่ยครับโอ้โห
โอ้ยลูกนี้ผู้ตัดสิน ไม่เป่าฟาวนะครับเอาละครับบอลของเชียงรายที่คาร์ลอสอิรีหลบวสุศิวกิจโดนดึงแล้วหยุดเล่นเอาฟรีคิกเลยครับคาร์ลอสอิรี
โอ้ ไม่ไปต่อครับเลือกเอาฟรีคิกแต่ว่าตรงนี้เนี่ยยังไงก็ต้องไปต่อลำบากแล้ววัสุศิวกิจจะขวางเอาไว้ครับ แขนของวัสุศิวกิจครับมีดึงเอาไว้ ก็ไม่ขืนที่จะไปต่อกำลังจะเข้าเขตโทษอยู่แล้วครับคาร์ลอสซิรี
ผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกเลยครับ เกมที่สิงห์เชียงรายสเตเดียมครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดกับระยอง FC เสมอกันอยู่0-0ครับ เปิดลูกนี้โอ้โหกะจะปั่นเข้าเลยนะครับแต่ว่าบอลเลยไปครับไปตก บนประตูนะครับ
ใจคอครับเพื่อนตัวสูงๆเนี่ยรออยู่เพียบเลยแต่คาร์ลอสซิรีเนี่ยหลอกเอาเสาแรกเลยนะครับแต่บอลก็ไม่ตรง
มีประสบการณ์เล่นในระดับบอลยุโรปนะครับทางอีซึงวอนเคยเล่นบอลอ้าวแต่ว่าจังหวะนี้ได้ซัดเลยโอ้โห แหมหันมาเจอบอลใส่เลยครับทางสเตเดลจูเนียร์
จุดพลุขึ้นมาตรงนี้ครับไปวัดว่ากันข้างหน้าเลยครับแล้วสุดท้ายได้ยิงด้วยเซนิโอแต่ก็เหินข้ามคานไปไกล
เสกสรรตัดเข้ามาเสกสรรลองยิงในบอลฉลับแล้วโอ้โหฉลับไม่ตรงกรอบครับ
บอลออกจากเท้านี่ฉลับผู้เล่นของเชียงรายนึกว่าจะพุ่งเข้าหากรอบเดี๋ยวก็หลุดกรอบไปนะครับ หามาเองเลยครับรับบอลจากครึ่งสนามตรงนี้โอ้โหแตะลอดขามาแล้วยิง
อ้าวแต่ว่าจับละพลาดครับโดนเขาแย่งคืน เสกสรรจะพลิกมาอ่ะบอลอยู่ที่จูเนบาติสตา โดนงัดอ้าวยังได้อยู่ไหลมาแล้วซัดดูดีบอลตรงตัวครับ
น่าจะใกล้เคียงสุดของระยองครับกับการยิงตรงกรอบครั้งแรกในเกมนี้เลยนะครับ
ซ้ายมีพื้นที่เสกสรร ฝากให้เคเว่นล็อกแล้วตัดเข้าในกรอบเขตโทษแล้วยิงด้วยขวาเสาแรกไม่ตรงกรอบครับหลุดพอสมควร
อาจจะเป็นขวาข้างไม่ถนัดแต่ว่าความแรงถือว่าใช้ได้เลยนะครับเคเว่น บอลจากเสกสรรที่ให้มาแล้วเคเว่นพามาเองนะครับเข้าถึงกรอบเขตโทษได้ครับแต่ว่าพยายามจะยิงตรงนี้เอาเสาแรก
อิวรี่เจอสองพยายามจะแหวกช่องตรงกลางเอ้ายังได้อยู่ครับมีตัวเติมได้ซัดลูกนี้โอ้โหบอลติดไซก้อยไม่ตรงกรอบครับลูกยิงของอีซึงวอน
ขวาแล้วก็ข้ามไปนู่นเลย
บอล อ้าวบาวลินี่ล้มไปทั้งคู่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับ อีซึงวอนเสยมาปิยพลเสยต่อแล้วครับ อีนามาเอาแล้ว 1-0 หรือเปล่าโอ้โห
โอ้โห
ไม่ตรงกรอบครับจังหวะของเอโนโมโตะครับ เสียวสุดแล้วครับจังหวะนี้ครับโอ้ดูการชิงจังหวะตรงนี้ครับปิยพลหม่งให้แล้วไม่ล้ำครับทะลุมาตรงคู่เซนเตอร์แล้วถึงก่อนทางด้านวิชยะด้วยครับบอลไม่ตรงกรอบโอ้โห
ใช่ครับ เร็วกว่าทางวิชยะแบบจังหวะวิชยะวิ่งสวนมาจริงควรจะต้องถึงบอลก่อนนะแต่ว่าโนโตะเร็วจริงๆครับจิ้มบอลลูกนี้ได้แล้วเหมือนไปชะลอด้วยก็คิดว่าบอลจะตรงกรอบนะครับโอ้โห เล่นมารวมๆชั่วโมงนี้จังหวะนี้ได้เสียวที่สุดแล้วครับผม
เจอ2เลยครับอ้าวแต่ว่ายังเปิดฝามาได้เคลียร์ทิ้งเข้าไปก่อนกฤษดาบอลลอยโด่งอ้าวชกวืดต้องระวังโอ้โหแล้วดีว่าได้ฟาวครับโอ้โห
โอ้โห แม่ผู้ตัดสินมองว่าปิยพลนะอาจจะไปก่อกวนการเล่นของทางวิชยะนะครับ ดูว่าบอลลอยตรงนี้โอ้ปิยพลแกไม่มองบอลเลยครับ
ใช่
ก็ไม่แปลกครับผู้ตัดสินจะจับฟาวล์ลูกนี้
ว่า
กลายว่าคือเจตนาเพื่อจะทำลายจังหวะการเล่นของวิชยะนะครับ
แล้วมงเช็ดดีด้วยครับเลียวมาได้ซัดโอ้โหซ้าย
โอ้โห
มาเรียวมาอีโต้ครับบอลไม่ตรงกรอบ
นี่ครับลงมาก่อนหน้านี้ทำฟาวล์ไป2ครั้งครับนี่เป็นโอกาสยิงครั้งแรกเลยครับของเรียวมาอิโตะซ้ายตรงนี้แบบไม่จับครับ
มีอีซึงวอนช่วยด้วยเรียวมะหยอดมาเสากลางลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
แนวรับเชียงรายทั้งบาวลินี่ทั้งเฮลิโอพลาดแล้วครับแต่ว่าอานนท์อมรเลิศศักดิ์ไม่ตรงกรอบครับ
แม่ดันเป็นขวาของอานนท์ครับไม่ใช่ข้างถนัดครับก็ไม่คิดว่าบอลจะเลยมาถึงเขาด้วยโอ้โห
ทุ่มเข้าไปในกรอบเขตโทษบาลินี่มงตั้งแต่ว่าบอลไปเข้ามือวิชยะครับ
พยายามจะโหม่งทำประตูเลยนะครับอารีนี่ ไม่ได้เช็ดออกไปเสาไกลแล้วบอลยาวตรงนี้สวยมากของระยองแต่ว่าโดนดักเอาไว้
อานนท์ครับ
เหมือน ผู้ตัดสินเป่านี่น่าจะมาดู อาการของวิชยะซะมากกว่าครับ
อ๋อเนี่ยครับเป่าฟาวตรงนี้
อ๋อ ครับ
จังหวะไปขัดขวางการเล่นของผู้รักษาประตูนะครับ
10 นาทีสุดท้ายของเกม
กาเบรียลเจอรุมต้องคืนกลับมาเฮลิโอ โอ้จ่ายตัดสนามอันตรายครับเรียบร้อยครับโดนฉกไปแล้วเรียวมาอิโตจริงโอ้โห 1-0 ครับ โอ้ไปจ่ายตัดแบบนี้เสร็จเลยครับเรียวมาเป็น super sub ครับ
เข้ามาตรงกลางเนี่ยไม่ได้มองตัวหลังเลยครับโอ้โห มีเรียวมาอิโตะเนี่ยจ้องฉกอยู่แล้วครับแล้วก็ รอเป้าเลยครับเจอกับพีรักลูกนี้แปรไม่เหลือครับทาง เรียวมาโอ้โห
เศรษฐสิทธิ์นะครับ โอ้โหแล้วจังหวะพยายามจะวิ่งตามไปเอาบอลเนี่ยมีทาง
สเตนิโอ
สโตจูเนียร์มาดักด้วยนะครับ
เก๋าจริงครับสเตนิโอคือไปทำลายจังหวะทางวิ่ง ของ เศรษฐสิทธิ์นะครับ แล้วตัดมาอีกแล้วครับ
อ้าวมาเลยครับจังหวะของอานนท์เข้ากรอบเขตโทษอานนท์ลุ้น 2-0 ยิงติดเซฟแล้วโอ้โห ตัวซ้ำผู้เล่นระยองเนี่ยไปเทอยู่อีกฝั่งหนึ่งกันหมดเลยครับ3คนครับ เตะมุมครับปั่นเข้ามาลูกนี้บอลคุกคลิกแล้วตีแล้วโอ้โหจะตีลังกายิงกับปิยพล
ดูครับขึ้นแล้วจะฟาดเนี่ยกฤษดาดีนะครับถึงก่อนแล้วทางปิยพลไม่ได้หวดไปครับ
แต่ว่าก็ไปเนี่ยครับ ไปตีเข่าใส่ก้นของสเตนิโอนะครับแล้วอิวรี่พลิกได้ครับมีความคล่องโอ้โหและคาโดโซลงมานี่เล่นเกมรุกเลยครับไม่ลงเลยโอ้โหแต่อิวรี่ฝืนไม่หน่อยครับ แต่ยังได้ฟรีคิกครับคาร์ลอสอิวรี่
โอ้โหเฮ้ยเลยครับกฤษดานวลรัตน์แล้วก็รับใบเหลืองไปด้วยแจกเหลืองเลยครับ อุจว่าไปคาร์ลอสซิลลี่เองก็ดูจะฝืดไปหน่อยกับการเล่นช็อตนี้นะครับไม่ปล่อยบอลให้กับเพื่อนแล้วเลี้ยงแหวกใส่ผู้เล่นระยองครับโอ้โห ใจคอครับ3คนแล้วสุดท้ายไม่ผ่านครับที่บอกทำไมไม่เชื่อครับ
เปิดไปอีกทีนึงครับจังหวะธวัชชัยชกทิ้งออกมาบอลยิงสวนของธนศักดิ์ไม่แม่นครับ
โอ้โห เก็บตกที่แถว2นะครับแต่ว่ายิงตรงนี้ยิงไม่ดีครับธนศักดิ์ศรีใสครับดูว่าบอล เปิดของธวัชชัยเนี่ยบอลอยู่ตำแหน่งถนัดครับเปิดด้วยซ้ายข้างถนัดแล้วชกออกมาตรงนี้วิชยะ เพื่อนก็ช่วยเคลียร์เคลียร์ไม่ดีไปตั้งให้กับธนศักดิ์แต่ยิงลูกนี้ก็ไม่ดีเองครับ
เน้นคลองบอลครับวนกลับมา แล้วเปลี่ยนแกไปซ้ายครับให้เรียวมะอิโตะ เรียวมะแล้วได้ซัดดูดิโอ้โหบอลไม่ตรงกรอบครับ
ลุ้นจริงลูกที่2เลยในเกมนี้ครับ
แล้วผู้ตัดสินครับ คุณพานุวัฒน์พันสโมนะครับเป่าจบการแข่งขัน 90 นาทีครับฟุตบอลไทยลีก BYD ซีลอนซิกลีก 1 นะครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดวันนี้แพ้ให้กับระยอง FC ไป0-1 ครับคุณธรรมวัฒน์เอกฉัตรผมยุทธชัยจิรขวัญชัยแล้วก็ทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับพบกันใหม่กันวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ